นายสมพงษ์ผ่องใสพร้อมด้วยตัวแทนชาวบ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลบางเสาธงจำนวนกว่า ยี่สิบ คน เข้าหารือเพื่อขอความเป็นธรรมร่วมกับนางสาวจิรภาชุ่มจิต หัวหน้าฝ่ายกฎหมายและคดีองค์การบริหารส่วนตำบลบางเสาธง กรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางเสาธงมีการออกหนังสือแจ้งเตือน ให้ชาวบ้านจำนวนกว่า สิบเอ็ด หลังคาเรือน ที่พักอาศัยอยู่บริเวณคลองยายหมา หมู่เจ็ด ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธงค่ะ ทำการย้ายที่อยู่พร้อมกับรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากคลองดังกล่าว เนื่องจากเป็นการบุกรุกพื้นที่ และมีกำหนดให้ย้ายออกภายในระยะเวลา สามสิบ วันนั้น ทำให้ชาวบ้านที่ได้รับหนังสือแจ้งเตือนเกิดความไม่พอใจค่ะ แล้วก็เกิดความเดือดร้อนด้วยนะคะ ต้องหาที่อยู่ใหม่ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางเสาธงค่ะ ออกหนังสือแจ้งให้กับชาวบ้านที่พักอาศัยเพียงแค่ สิบเอ็ด หลังคาเรือน หลังจำนวนปลูกสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดบุกรุกพื้นที่เช่นกันค่ะ ทั้งที่นายสมพงษ์ผ่องใสตัวแทนชาวบ้านกล่าวว่าตนเองและชาวบ้านพักอาศัยอยู่ที่บริเวณคลองยายหมามานานกว่า ห้าสิบ ปี ซึ่งก่อนหน้านี้รู้ว่าตัวเองและชาวบ้านคนอื่นๆมีการปลูกสิ่งปลูกสร้างนะคะ บุกรุกพื้นที่จริง และก็พร้อมที่จะทำการย้ายออกไปหาที่อยู่ใหม่ แต่เนื่องจากยังคงมีสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ ที่มีการบุกรุกพื้นที่เช่นกัน และไม่ได้รับหนังสือแจ้งเตือนให้รื้อหรือว่าย้ายออก ทั้งนี้ตนเองและชาวบ้านมองว่าอยากให้องค์การบริหารส่วนตำบลบางเสาธงมีการดำเนินงานที่เท่าเทียมกัน ไม่ใช่เพียงแต่เป็นการเลือกปฏิบัติค่ะ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอก สตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ